การดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ชีวิต จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดจากการรักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร องค์ประกอบของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มีส่วนที่เป็นธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ส่วนที่เป็นธาตุ ดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุ ในช่วงที่ยังไม่มี ธรรมกิเลสรุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ประสบสุข เจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิต เป็นอย่างอยู่ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเอง จากเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม มีศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ทุกธรรม ทั้งธรรมที่เป็น กิเลส ธาตุ ทั้งดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุ เพื่อให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น ตลอดเวลาดึงดูด บอกเกิดธาตุ ประกอบเป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ ไม่มีวิญญาณธาตุ ธรรมกิเลสที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รุกเข้ามาเปลี่ยน บารมีสามสิบทัศนี้ ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส หน่วยใหม่ๆ ดึงดูด กับธรรมกิเลส ที่อยู่ในศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลสซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร ธรรมกิเลส ซึ่งเป็นศูนย์กลาง นิพพานธรรมของกิเลส โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นศูนย์กลางนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร ให้เดินทางเข้ามาใน ร่างกายท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ กิเลสที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ตั้งผังสำเร็จ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆ ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆ ดึงดูด ธาตุ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับธรรมกิเลสรุกเข้าหา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร ได้มากขึ้น ตั้งผังสำเร็จ เวลา ของกิเลส ซึ่งเป็นก ท ม ข อ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นการขาดแคลนอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งกิเลส ตั้งพังสำเร็จหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รับเอาธรรมกิเลส เก็บไว้ในตัว หลอกลวง ว่าเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นจากการทำร้ายทำลาย ระหว่างท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ทำให้เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดิมถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศ เป็นธรรมกิเลส การสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ลดลง ตามการลดลง ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในท่อ ทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ซึ่งถูกเปลี่ยนไปเป็นธรรมกิเลส สภาวะ ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในสภาวะถูกรุกจากธรรมกิเลส อยู่ในสภาวะผิดปกติ ไม่สามารถดำรง ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เป็นปกติ เสื่อมจากปกติ ที่ได้ถูกสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ปรากฏ เป็นการ ทำลาย เบียดเบียน ตัวเอง ระหว่างท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ให้เสียสภาพ การเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เปลี่ยนเป็นการไหลเวียน ของกิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม อยู่ในสภาวะไม่มั่นคง เสื่อมสภาพ ถูกยึดไปเป็น นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นการ ตั้งผังสำเร็จเวลาของกิเลส ความผิดปกติ ที่เกิดจากกิเลส ที่เป็น ก ท ม ข อ ที่บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ให้กิเลสอยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตเบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ให้เกิด แก่เจ็บ ตาย ผิดปกติ เป็นภัยพิบัติ เป็นอภิสังขาร ทำร้าย ทำลายท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ หลอกลวงให้รับ เอาธรรมกิเลส ให้เข้าสู่ ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้มากขึ้น หลอกลวงยั่วยวน ปิดบังอำพราง ว่าทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ดำเนินไป อย่างรอดปลอดภัย จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่กิเลสได้ตั้งผังสำเร็จขึ้น ปิดบังไม่ให้รู้ ถึงการหลุดพ้น จากกิเลสโลภโกรธหลง หลอกลวงให้อยู่ใน วงจร ของกระแสกิเลส ที่นำเสนอ ผังสำเร็จกิเลส ให้รับกิเลสเอาไว้ในตัว อยู่ในสภาวะที่ผิดปกติ จากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ซึ่งถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ดำรงความเป็นยังอยู่ เป็นปกติ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียนบารมีสามสิบทัศนี้ ถ่ายทอดให้ซึ่งกันและกัน ประคับประคองหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ดำรงความเป็นอย่างอยู่ ที่สามารถ รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อเปลี่ยนให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา เป็นตัวของตัวเอง พึ่งพาตัวเอง อาศัยตัวเอง ไม่ให้ถูกล่อลวง ถูกยั่วยวน ถูกปิดบังจากกิเลส ที่ล่อลวง ให้พึ่งพาอาศัย กิเลสโลภโกรธหลง ที่หลอกลวงตั้งผังสำเร็จ ทำร้าย ทำลาย ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อยึดให้เป็นของ ธรรมกิเลส ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับ ครูบาอาจารย์ของเรา สภาวะปกติ ของชาวศิวิไล ของกัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ประคับประคองหล่อเลี้ยง ดูแลรักษาตัวเองซึ่งกันและกัน โดยการเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธาร ไหลเวียนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธารไหลเวียนของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้ไหลเวียน อยู่ในอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นทาน ศีล สมาธิ ที่ทำให้เกิดการรักษารวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่ได้จากการรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศนี้ ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรมของธรรมกิเลส ของธาตุ เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรใหม่ๆ เดินทางเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ สมบูรณ์ด้วยความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ ประสบสุขสำเร็จในการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดธรรมกิเลสเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรได้สำเร็จ ตลอดเวลา ประกอบธาตุ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ขยายขนาด ปริมาณกว้างขวาง รุกเข้าหา ธรรมกิเลส เพื่อให้บารมีสามสิบทัศนี้ เดินทางไหลเวียน ไปตามท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เข้าหาธรรมกิเลส เพื่อการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศนี้ ซึ่งเป็นการ ไหลเวียนจาก ส่วนละเอียดสุด ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปยังส่วนหยาบสุด ที่เป็นส่วนที่มีธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ซึ่งอยู่ในจักรวาลมนุษย์ ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งรวมถึงนรก โลกัน ในจักรวาล ที่ละเอียดกว่าจักรวาลมนุษย์ ที่มีกิเลส อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ซึ่งเป็นจักรวาลของเทวดา พรหมอรูปพรหม ส่วนที่มีกิเลส ไหลเวียนตั้งผังสำเร็จเป็นส่วนหยาบ เป็นส่วนที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา เพื่อเปลี่ยนเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา กิเลสที่อยู่ในตัวของเรา เป็นโอกาส ให้เราได้รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆให้เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราอดทนรับรู้ ถึงสภาวะ ของการเปลี่ยน จากกิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งรับรู้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต เป็นยังอยู่ที่มากมายที่รุนแรง ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นโอกาสรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรใหม่ๆที่ได้จากธรรมกิเลส ที่ถูกพัฒนาปรับปรุง ให้เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆ เป็นการหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เกิดเป็นสมบัติปัจจัยสี่ ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเป็น ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่กว้างขวาง ครอบคลุมไปยังธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อให้ธรรมทั้งหมดได้สมบัติร่วมกัน เป็นสมบัติ ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ ซึ่งเกิดจากการทำงาน ทำหน้าที่ ทำอาชีพที่แท้จริงของตัวตน ที่แท้จริงของเรา ดึงดูดบอกเกิด หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร อย่างพร้อมเพรียงกัน ทั้งนิพพานธรรมบารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร อยู่กัน เป็นพี่น้อง เป็นครอบครัว ชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร รักษาซึ่งกันและกันไว้ทั้งคนสัตว์สิ่งของ รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร จากคนสัตว์สิ่งของจากอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดเป็นสมบัติ ปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพิ่มมากขึ้น สร้างตัวเองมากขึ้น ด้วยการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสงบร่มเย็น ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร